นางวิจิตราด็อกเตอร์นะคะวิจิตราทสารนะคะก็เป็นรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษานะคะจะมารายงาน ความคืบหน้าในการปรับปรุงที่ได้เงินจากการสมทบของศิษย์เก่าคณะเกษตรนะคะก็คือก็ได้รับเงินนะคะ ค่ะก็ปีที่แล้วนะคะก็ได้รับเงินสมทบนะคะในการสนับสนุนหอพักนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็มี ค่ะก็มี การติดมุ้งลวดให้นักศึกษาอยู่ประมาณสามห้องนะคะห้องละ สามพัน บาทก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าพัน บาทนะคะต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะก็มีการซ่อมบ้านน็อกดาวน์นะคะบ้านน็อกดาวน์อยู่สองหลังนะคะหลังละ ห้าพัน โดยจะซ่อมระบบไฟฟ้าหลังละ สามพันห้าร้อย แล้วก็ทำห้องน้ำนะคะระบบน้ำแล้วก็ห้องน้ำห้องละ หลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็เงินเงินบางส่วนนะคะก็ได้นำไปซื้ออุปกรณ์นะมาทำฝ้าเพดานนะคะแล้วก็ทำปูเสื่อน้ำมันให้กับนักศึกษาในหอพักนะคะก็มีการทำฝ้าเพดานนะแล้วก็ ทำประตูห้องน้ำที่มันผุพังนะแล้วก็ซื้อแผ่นไม้นะคะซื้อแผ่นไม้มาปูเตียงให้กับนักศึกษานะคะบางบางบางห้องนี่ก็มันผุพังไปหมดแล้วนะก็เลยซื้อมาใส่นะก็ประตูห้องน้ำก็พังนะจากนั้นก็เป็นการ ซ่อมนะซ่อมบ่อเกลอะนะบ่อเกลอะบ่อแล้วก็ไอในโถส้วมอะไรต่างๆนะเพราะว่ามันพังไปหมดแล้วไอ้ขอบบ่อขอบอะไรนะคะก็แล้วก็มีการซื้อเลื่อยยนต์นะซื้อเลื่อยยนต์เนื่องจากว่าต้นตีนเป็ดมันเยอะนะช่วงที่มันออกดอกเนี่ยมันส่งกลิ่นหอมแรงมากนะคะก็เลย ใช้เงินในส่วนนี้ซื้อเลื่อยยนต์ไปตัดต้นตีนเป็ดบางครั้งต้นไม้นะคะมันโค่นลงช่วงฤดูฝนนะคะเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะโค่นแล้วก็ใช้เลื่อยตัวนี้ในการตัดโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาทำนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีการปูเสื่อน้ำมันนะคะก็จะได้ปูอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ห้องนะคะ สามถึงสี่ ห้องค่ะ ก็สรุปสรุปทั้งหมดนะคะก็จะมียอดเงินบริจาคทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทแล้วก็ได้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆติดมุ้งลวดซ่อมบ่อเกลอะซื้อสังกะสีแผ่นเรียบทำประตูห้องน้ำนะแล้วก็พวกเสื่อน้ำมันน้ำยาถังที่ยังไม่มีเพราะว่าบางห้องที่ว่าเด็กนะยังยังไม่ได้เข้ามาแล้วก็ทำการต้อนรับเด็กนักศึกษาใหม่นะก็มีถังน้ำเพื่อใช้ในการอาบน้ำเก็บน้ำใช้อาบนะคะแล้วก็เลื่อยยนต์นะคะก็รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือ ห้าหมื่นเก้าพัน สิบสี่ บาทนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เหลือเงินทั้งสิ้นอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบหก บาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าปีปีนี้นะคะได้รับการสนับสนุนเราก็ มีวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะปู กระเบื้องนะคะปูกระเบื้องแล้วก็ติด มุ้งลวดเพราะว่าช่วง ฤดูร้อนมันจะร้อนมากในห้องแล้วก็เด็กก็จะได้เปิดเปิดหน้าต่างนอนค่ะเพราะว่ายุงก็เยอะค่ะแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำก็เหมือนกันในบ่อเกิดบ่ออะไรนี้ก็คือมันจะซุดไปเยอะค่ะก็เลยขอ ขอปรับปรุงในส่วนนี้ค่ะก็ขอขอบคุณศิษย์เก่าทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ดรวิจิตราอัธสารนะคะที่ได้กรุณามานะคะนำเรียนรายงานให้กับพี่น้องนะคะศิษย์เก่าทุกท่านได้รับทราบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกท่านได้บริจาคได้สมทบมานั้นได้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับน้องๆนักศึกษานะคะคุ้มค่าจริงๆนะคะและในลำดับต่อไปนะคะในค่ำคืนนี้นั้นยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอีกหลายๆท่านที่มีจิตเมตตานะคะและก็ให้เกียรติกับงานในค่ำคืนนี้นะคะและขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนครพนมท่านธงชัย